ก็มีน้องคนหนึ่งครับส่ง seed นะครับมาให้ผม ผมก็รู้นะครับว่ามันจะ generate โลก minecraft เราออกมาเป็นแบบไหนครับ เกี่ยวกับ seed นี้ ซึ่งผมก็ต้องขออนุญาตเบลอชื่อน้องเขาไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นความส่วนตัว โอเค ไปดูกัน ผมก็จะไม่ลง mod อะไรเลยนะ ก็คือจะไม่เอาเชี่ยอะไรเลย เราจะใส่ seed กัน เพราะเขาจะใส่ผิดด้านนะ ก็มาแล้วนะครับ ดูกันสิว่ามันจะเป็นโลกแบบไหน มันไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวกูต้องมาหาอะไรวะเนี่ย ไหนอ่ะ มันไม่มีอะไรเลย นี่เหรอ หมู่บ้าน เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห โคตรเห็นอะไรไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ my god มันมี ไอเนี้ยถึง5อันเลยครับทุกคน โอ้ my god แรกก็นึกว่าเป็นหมู่บ้านธรรมดา แต่ก็ โอ้ my god สุดยอดว่ะ ผมไม่ได้ไปปรับโลกอะไรนะ คือเป็น อันนี้จะมีรองเกงแล้วก็ทองแล้วก็คน อ๋อ มีกางเกงหมวกเหล็ก ตรงนี้เราดูหรือยังวะ เปิดไว้ โอ้ มี6อัน ก็คือน่าจะพร้อมไปนรกเลยอะไรเงี้ย คือก็แปลกดีอะครับ แปลกมาก อันนี้เพิ่งเข้าไปเลย หรือว่าอันเดิมวะ เหมือนกัน อ๋อ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย คือไปได้เลยนะเนี่ย คือไปนรกได้เลย รวมๆก็มีประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้มีอะไร เป็นซีแปลกๆ สำหรับใครที่อยากได้ซีก็เหมาะนะ เอาไว้แบบเริ่มต้นเล่น minecraft แบบตอนแรกอะไรเงี้ย ซีนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดี น่าจะมีประมาณนี้ครับทุกคน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์หรือกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เป็นต้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
天上太阳红呀红彤彤哎，心中的太阳是毛泽东哎。